สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนนะครับผม มื้อนี้กสิมารีวิวสนูนะครับใบพลาสติก นะครับ หัวหวายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งลักษณะงานก่อนนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นขั้นไม้ไผ่นะครับพี่น้องขั้นสิบสี่ สิบสี่มิลนะครับ ใบยาวเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ ขั้นยาวร้อยหกสิบนะครับพี่น้อง งานก็เป็นประมาณนี้ครับผมหัวหวาย นะครับ นี่ครับผม บ่ทันได้ถักเข้านะพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังเสียงเลยเด้อพี่น้องว่าสิเป็นจังไดครับผม อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นนี้เพิ่งเฮ็ดแล้วไม่ไหมเด้อพี่น้องบ่ทันได้ลองเลยนะครับผมเดี๋ยวมาฟังสิเป็นจังได นะครับ เนี่ยขั้นก็ออกสีมนๆหน่อยนึงโยนบ่ทันได้แห้งปานใด ใส่วาล์วประมาณร้อยแปดนี่ล่ะพี่น้อง เอ่อเสียงกะพอใช้ได้นะครับพี่น้องรู้สึกว่าขั้นสิแข็งนิดนึง นะครับเดี๋ยว เราอีกจังน้อยเราช่วงปลายมันออกสองขางนะครับ ให้เสียงมันซากกว่านี้นิดนึงอันนี้มันอาจสิเร็วจังน้อยพอขั้นแข็งนะครับพี่น้อง นะครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกขั้นหนึ่งนะครับพี่น้องสวัสดีครับ